สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไม้ด่างสร้างรายได้นะครับ จะพาท่านผู้ชมไปดูต้นไม้ราคาสูงนะครับ แล้วก็เป็นต้นที่ เขาบอกกันบอกราคาสูง
ยอดกว่าเลยไอติม
เป็นล้านผมพาไปดูนะครับว่าเป็นต้นอะไรจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเจ้าของสวนก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็มาเจอเจ้าของสวนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เจ้าของจะพาไปดูต้นอะไรครับ
เป็นโหราใบห่อครับ ใบมันจะห่อทุกใบเลยครับ
อ๋อ ตอนนี้เป็นโหราใบห่อนะครับ นี่ครับดูครับดูใบครับ ใบห่อทุกใบเลยนะครับ นี่
มีที่เดียวในสุราษฎร์ครับ
อ๋อต้นนี้ใช่ไหมครับว่าที่ว่ามีที่เดียวในสุราษฎร์คือ
ใช่ครับ คือว่า
โหราใบห่อนี่เหรอ
ต้นกำเนิด
อ๋อต้นกำเนิด
ต้นกำเนิด
ของโหราใบห่ออยู่ที่สุราษฎร์
อยู่ที่สุราษฎร์ครับ
อ๋อ
ที่เดียวในโลกครับที่มีโหรา
แล้วต้นนี้ เจ้าของ
ต้นนี้คือ
ไปได้ไงมาครับ
มาตั้งแต่เล็กครับ ซื้อมาแต่ตั้งแต่ยังเล็กนี่ก็เลี้ยงหลายเดือนแล้ว
อ๋อซื้อตั้งแต่ยังเล็ก ต้นนี้กี่เดือนแล้วครับต้นนี้
เริ่มโตแล้ว ต้นนี้ก็เรื่องประมาณ น่าจะ ไม่ถึงห้าเดือน
อันนี้ไม่ถึงห้าเดือน
ใช่ครับ
อ่า เขานิยมเล่นกันไหมครับช่วงนี้
ช่วงนี้ราคาสูงมากครับ
โหตัวนี้ช่วงนี้ราคาสูงแล้วครับ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็น
ตอนนี้ก็ประมาณ ต่ำๆก็สองแสนห้าครับ
นี่ต่ำๆสองแสนห้า
แต่ที่เจ้าของที่ว่าต้นต้นใหญ่เขาสามล้านเขายังไม่ขายครับโตกว่านี้สักนิดครับ
อ๋อโตกว่านี้ สามล้านไม่ขาย
ใช่ครับ
โอ้โห
ราคาแพงช่วงนี้
โหราคาท่านผู้ชม
พวกลูกแพง
สามล้านไม่ขาย
เขาตั้งชื่อให้ใหม่แล้วชื่อโหรามหาเภตราครับ
อ๋อ เขามีชื่อว่าโหรามหาเภตรา
ทรงสวยมากมาก
สามล้านไม่ขาย
มันเป็นอะไรครับ
โอ้โห เพราะว่ามันมี มันมันมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะ แล้วก็มันสวยด้วยไม่เหมือนใครด้วย
แล้วก็มันสวยตรงที่ว่านี่ใบดูครับดูใบครับ
ใบโหสวยครับ
ใบห่อสวยนะครับนี่ครับมันไม่มีต้นไม้อื่นแล้วใช่ไหมครับที่ใบห่อแบบนี้
ก็มีครับพวกพวกหอเงินหอทองแต่ว่าพวกนี้มันมีเยอะพวกนี้มันมีน้อยครับ
อ๋อ อ๋อนี่ห่อเงินห่อทองมัน
ใช่
มันมีทั่วไป
นี่เกิด อันนี้เกิดจากการกลายที่ นิ่งแล้วครับ
อ๋อแต่มันไม่ด่างนะ
มันไม่ด่างครับ
มันไม่ด่างแต่มันห่อ
มันห่อสวย
มันห่ออย่างเดียวนะครับแล้วมันจะให้ลูกเป็นอะไรครับตอนนี้
ให้ลูกให้ลูกเป็นไข่กับหนอครับ
อ๋อให้ลูกเป็นไข่กับหนอไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้รื้อไข่หนอทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่รอ รอก่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าอยากได้รอก่อนนะครับ ตอนนี้ราคาแพงมาก แต่ถ้าเป็นลูกมันก็ราคาไม่ได้แพง
ลูกไม่แพงครับไม่ไม่แพงนะหลัก
อ่า แต่ถ้า
ไม่ต่ำกว่าสามพันต้นเล็ก
นี่ อ่าไม่ต่ำกว่าสามพันต้นเล็กๆแต่ว่านี่ที่ผมถามให้ท่านผู้ชมได้ฟังคือเป็นเป็นต้นใหญ่
ๆใช่
ต้นต้นใหญ่ไปแล้ว
ต้นใหญ่แล้ว
อ่าต้นใหญ่ไปแล้วก็มีราคาประมาณ
เป็นตัวที่น่าเก็บมากครับทั้งสวยทั้งหายากครับ
อ่า เพราะต้นใหญ่ไปแล้วมันเป็นราคาที่สูงไง
ใช่ครับ
แล้วคนที่บอกว่าราคาสามล้านแต่ว่าสามล้านไม่ขายคือต้นใหญ่กว่านี้นั่นคือเป็นต้นแม่มันเขาไว้ทำแม่อ่า
ครับแต่ว่า ใช่ครับ หรือว่าเป็นต้นที่ต้นกำเนิดที่ใหญ่ที่สุดใน ในประเทศหรือในโลกก็ได้ครับ
อ่า
คือว่าเขามีต้นใหญ่เลย
แต่สามล้านไม่ขายแต่แต่ถ้าไปถามซื้อ
ใช่
สี่ล้านห้าล้านเขาอาจจะขายนะครับ <laughs> อ่าไม่แน่อาจจะเปลี่ยนใจนะครับเขาอาจจะขายก็ได้ดูใบนะครับนี่
ไม่แน่อาจเปลี่ยนใจครับ ดูครับดูความสวยงามครับ โคนใหญ่มากครับ
โอ้นี่ดู โคนต้นนะครับใหญ่ แล้วก็ต้นที่ว่าจะขายสามล้านใหญ่ขนาดไหนท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับ
หัวสวย
นี่
ตอนนี้ถ้าสัก สามแสนห้าแสนก็อาจจะปล่อยครับ
อ่า <laughs> ตอนนี้สามแสนห้าแสนก็อาจจะปล่อยนะครับ แต่ว่า ช่วงเศรษฐกิจนี้มันก็ต้องไว้ก่อน
ไว้ก่อนครับได้ลูกไม่ไม่มีลูกเลยครับ
<laughs> ไว้ก่อน แต่แต่ถ้าใครถามซื้อเราก็ขายนะครับ
ใช่ครับ
ถามซื้อก็ขายนะครับไว้ลูกนะครับนี่ไว้เอาลูกด้วย
ครับไม่ได้ซื้อไข่เทียบถ้าใครมาก็ซื้อเอาไปทั้งกล่องได้เลย
นอกจากอ่า นอกจากไอ้ อ่ามหาเพกราแล้วยังมีตัวอื่นอีกไหม
ที่เจ้าของสวนที่ว่าต้นสามล้านมีโหรามหานาที
โหรามหานาที
ใบใบเป็นโหราแต่ใบใบมันจะ คล้ายบางกระดาษแต่ไม่ด่างนะครับมันจะออก คล้ายกับ ตัว ตัว โคโคไดครับ เป็นโหราแต่ใบหน้ายับเหมือนโคโคไดครับคล้ายๆกับใบนู้นครับ
อ๋อ
มันออกห่อห่อแต่ว่าไม่ห่อเยอะ เป็นหน้าย่นอย่างนี้ครับ
แบบไหนครับ
เป็นโหราแล้วหน้าย่นอย่างนี้ครับ
อ๋อโหราแล้วย่นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ย่นย่นเยอะกว่านี้
อ๋อ
ประมาณนั้นครับไม่ห่อแบบแบบแบบนู้นครับ
แล้ว ราคาเป็นยังไงครับ
อันนู้นตัวนู้นเขาขายหินลง มีคนถามซื้อหนึ่งล้านเขาคงยังไม่ขายเหมือนกันครับ
โอ้หนึ่งล้านไม่ขายนี่ต้นประมาณไหนครับประมาณ
ต้นก็ประมาณนี้เลยครับ
ประมาณ ประมาณนั้นเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้นใหญ่ครับ
หนึ่งล้านไม่ขาย มหานาทีนะครับโหรามหานาที
อันนี้บอลบอลกระดานนะครับ แต่ก็มันแปลกด้วยเหมือนกัน
อืมอ๋อ
น่าจะ <laughs> ใบมันห่อด้วยแปลกๆสงสัย
อันนี้ใบห่อด้วย
น่าจะไวรัสโดนไวรัส
ติด ติดจากต้นนี้ไหมครับ
ไม่แน่ <laughs> อืม
<laughs> ไม่แน่ติดจากต้นนี้นะครับนี่ตอนนี้ก็แปลกอยู่นะครับใบห่อ
วันนี้ใบห่อหมดเลย
นี่ครับ
อันโน้น
อ๋อนี่ใบห่อมาเลยครับอยู่ใกล้ๆนี่
อันนี้ห่อเงินห่อทอง
ใกล้ๆนี่ใบห่อมาเลยครับ
สวยเหมือนกันครับ ห่อเงินห่อทองสวยเหมือนกันครับ
นี่
ไว้เข้าใกล้ๆ
อันนี้ห่อ
อันนี้โหราด่างธรรมดาครับ นี่โหราด่างธรรมดา
อ๋อนี่ห่ออ๋อนี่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 โหดูครับ โหราด่างธรรมดานะครับนี่ โหราด่าง
เริ่มมีไข่เริ่มมีหน่อขึ้นมาแล้วครับ
อ๋อโหราด่าง
อันนี้ก็ลูกของมันครับตอนนี้
ด่างธรรมดาใบจะแบบนี้
แต่ว่าด่างยังไม่สวยเท่าไหร่
อืม
อันนี้ถ้าใครจะเอาก็ พันห้าครับ
อ๋อต้น
ตอนเริ่มโตแล้ว
ต้นนี้พันห้าครับ
เอาไปทำสายพันธุ์ได้
ตอนนี้ตอนนี้พันห้าครับ
ใช่มัน ก็ ยิ่งแก่ใบยิ่งชัดครับลายยิ่งชัด
อืมมีลายนะครับ นี่โหราธรรมดาแบบนี้นะครับถ้าเป็นโหรา
โบราณธรรมดา
มหาเภตราจะเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับเป็นรองเท้า
แล้วก็ราคาแตกต่างกันนะครับ
ต่างกันมากครับ
แตกต่างกันมากเลยนะครับ ต้นนี้หลักแสนนะครับแต่ต้นนู้นหลัก
อันนี้ก็หลักพันหลักหมื่นครับ
หลักพันถึงหลักหมื่นนะครับตอนนี้
ใช่ครับ
นี่ในสาย
หลักแสนบอลด่างสวยๆครับ
ในสายโหรานะครับ ส่วนต้นนี้ก็คือมัน ที่เดียวในสุราษฎร์ที่ค้นเจอที่แรก
ใช่ครับ
ในสุราษฎร์แล้วก็สำหรับ
ในโลกครับ ทั้ง
ในโลกด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ที่แรกในโลกด้วย
ไม่มี
แล้วตอนนี้มันคือต้นแม่มัน
หาก็ไม่ได้
ต้นแม่มัน ไม่ใช่ต้นแม่เขาเรียกว่าต้นอะไรนะที่เขาบอกสามล้าน
ที่ต้นต้นกำเนิดครับ
ไม่ขาย อ่าต้น
ต้นแม่มันจริงๆตามประวัติต้นแม่มันตายแล้วครับแล้วเขาได้เก็บลูกมาเอามาปลูก
ต้นกำเนิด อ๋อ อ๋อตามประวัติจริงๆคือต้นแม่มันตายไปแล้ว
พวกนี้ นี่ก็เป็นต้นลูกครับ ต้นลูกของมัน
อ๋อนี่ ลูกมันก็ออกมาเรื่อยออกมาเรื่อยแต่ราคามันสูงมันก็ไม่มีคนครอบครองเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับมันให้ลูกยากด้วย
อ๋อให้ลูกยากด้วย
ใช่ครับ
การเลี้ยงยังไงครับการเลี้ยงยากไหม
การเลี้ยงก็เลี้ยงมือเลี้ยงเหมือน alocasia ทั่วไปครับคนมะพร้าวจับพวกนี้ส่วนขึ้นก็
อืม มันไอ้นี่ไหมมันขี้แบบ ตายง่ายไหม
ที่ตาย ไอ้แข็งแรงครับทุน
ทนทานเนาะ
ทนเหมือนโหราทั่วๆไปเลยครับ
อ๋
ไม่ไม่ค่อย
อ
ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ เลี้ยงง่าย
ใครชอบแบบใบห่อๆก็ สอบถามมาได้นะครับใบห่อๆนะครับนี่
กันเลยครับนี่อันนี้ก็ แค่เจ็ดสีครับ
สำหรับอ๋อนี่เพชรเจ็ดสี
เริ่ม เริ่มกัดสีสวยครับ เดี๋ยวใบหลังๆก็กัดสีสวยครับ
อืม ตัวนี้เพชรเจ็ดสี
ในโซนเดียวกันเลย
อันนี้นี่คือเป็น
เป็น alocasia เหมือนกันนะ
alocasia เหมือนกันอยู่ จำพวกเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม อนุเพชรเจ็ดสี นี่เพชรเจ็ดสีแล้วก็นี่โหราใบหอ
เจ็ดสี เดี๋ยวบนกระดาษ
บนกระดาษแล้วก็
โหราธรรมดา
โหราธรรมดานี่คือในจำพวกเดียวกันนะครับแต่ที่ราคาสูงมาก นี่ครับเป็นตัวนี้เลยครับ
ครับช่วงนี้ ท็อปเลยครับ
คนเล่นเยอะไหมครับช่วงนี้
มันมีน้อยครับคุณก็ใครที่ สายสะสมเก็บกันเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าเขาให้ลูกน้อยเลยไม่ค่อยมีใครได้ไปสักเท่าไหร่ครับ
อ๋อให้ลูกน้อย
แต่น่าเก็บครับ เก็บต้นเล็ก
เก็บต้นเล็กนะ
รับรองอนาคตเลยครับ
ต้นเล็กราคาก็ไม่แพงนะครับท่านผู้ชม ยังได้อยู่นะครับที่ว่าบอกราคาไปสองสามแสนนี่คือต้นใหญ่นะครับ
ครับ
ไม่ได้เป็นต้นเล็กนะครับ
ต้นต้นใหญ่ๆนี่ครับ
นี่ดูครับ
หัวก็ ใหญ่มาก
อืมต้นใหญ่
ไม่ได้รื้อไข่ด้วยครับปลาไป เกิดมีไข่มีอะไรก็เราไม่รู้ว่าข้างในมีเท่าไหร่
สักประมาณกี่เดือนครับถึงจะรื้อไข่ได้
ต้องน่าจะเกินห้าหกเดือนครับเพราะว่าตอนนี้ห้าเดือนแล้วก็ยังไม่มีหนอไม่มีอะไรขึ้น
เกิน
ถ้าเป็นบอนกระดาษ ไอ้รุ่นรุ่นบอนกระดาษนี่ก็มีหนอแล้วครับแต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีครับ
แสดงว่า
น่าจะ
ปีหนึ่ง
นาน
สักปีได้ไหม
สักปีสวยครับ
สักปีนะ ปลูก
เลี้ยงให้โตไปเลยครับ
ปลูกไว้สักประมาณหนึ่งปีแต่แต่คือว่าปลูกไปสักหนึ่งปี คนจะผู้คนจะคิดอีกไหมว่าอีกสักหนึ่งปีราคามันจะลงอะไรแบบนี้
ใช่ใช่แต่ว่ามันหายาก
อืมแต่มันหายาก
เราหนึ่งปีเพื่อนก็ต้องหนึ่งปีเหมือนกัน
อืม
กระแสก็ยังเล่นได้ยาวๆครับพวกบอล
พวกบอลนี้เล่นได้ยาวๆนะ
ไปสะสม เล่นได้
เป็นไงท่านผู้ชมต้นนี้ท่านผู้ชม คิดว่ายังไงครับ ไหนท่านผู้ชมลอง อ่าพิมพ์มาใต้คลิปหน่อยนะครับคอมเมนต์มาหน่อยครับคิดยังไงกับต้นนี้ครับราคาแบบนี้หรือว่าแถวไหนราคา ถูกกว่านี้ พิมพ์มาได้เลยครับ
ถ้าใครสนใจต้นเล็กๆก็เดี๋ยว เดี๋ยวไป ทักทักทักมาได้ครับเดี๋ยว
สนใจ อ่าสนใจก็
ชี้เป้าให้
ผ่านช่องมาเลย
ใช่ครับผ่านต้นมาเลย
ผ่านช่องมาเดี๋ยว
เดี๋ยวหาราคาไม่แพงให้
อืมเดี๋ยวหาราคาไม่แพงให้ถ้ามีใครสนใจนะครับ
หรือว่าใครหาไม่ได้ ทักมาได้ครับสะสมหน้าสะสมตัวนี้
ใครหา อ่า ตอนนี้เป็น
เป็นตัวที่
สายหน้าสะสมอยู่นะครับช่วงนี้
ใช่ราคาถูกมาก
<laughs> ดู ใช้ดินทั่วไปธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้เหมือนดินปลูก alocasia ทั่วไปได้
เหมือน อ่าเหมือนที่เราทำคลิปกันตอนที่แล้วใช่ไหม
ได้ครับได้
อ่า
มะพร้าวสับเยอะๆสักหน่อย
อันนี้มาทีแรกก็ลงลงไอ้นี้เลยอะครับ
จะได้ด้วย ไปมาใส่กระถางเล็กย้ายมาสามกระถางแล้วเปลี่ยนไซส์ก็ขึ้นมาเรื่อย
อ๋อ
จากไซส์นี้แล้วก็ลงนี้ได้เลยครับหรือใครจะมาปลูกดิน
อืม ถ้าใส่
บ่ออย่างนี้ก็ได้
บ่อแบบนี้ก็ยาวเลย
ยาวเลย
ไม่ต้อง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่
ใช่ครับ
แต่ว่าต้นนี้แข็งแรงนะครับท่านผู้ชมแข็งแรงมาก
แข็งแรงแข็งแรง ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอะไรเลยครับ
อ่าทนแดดทนฝนนะครับตอนนี้ขนาดฝนตกยังมาอยู่อ่าในนี้เลยนี่เห็นไหมน้ำอยู่
เป็นเด็กเป็นก่อน <laughs> เก็บน้ำได้เป็น
เก็บน้ำได้นะครับ
แก้วเลยครับ
ลด ลดความร้อนได้นะครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับดู ดูความสวยของต้นนะครับ ดูต้นแล้วทรงแข็งแรงดีนะครับใบก็ ใบเหนียวนะผมว่า
ใช่ครับแข็งแรง
แข็งแรงดีครับ ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับโหรามหาเภตรานะครับ ราคานี้ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับราคานี้คือราคาต้นใหญ่นะครับราคาลูกต้นเล็กๆก็ราคาประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน ใช่ไหมครับ สามพัน เล็กๆลูกเล็กๆ
สามพันขึ้นครับ
ห้าพัน
สามพันสามพันห้าขึ้นสามพันห้า
สามพัน สามพันห้า ขึ้นนะครับแล้วก็ต้นนี้มันมี ที่เดียว
ทีเดียว
ในประเทศไทยคือ
ใช่ครับ
สุราษฎร์ค้นพบที่สุราษฎร์อ่าแล้วก็เป็นที่เดียวในโลก
ใช่ครับ
ก็อีกตัวหนึ่งก็ โหรามหานาทีนะครับอีกตัวแต่ว่า
ยังไม่มีลูกแบ่งทีครับ
อ่ายังไม่มีลูกแบ่งทีเดี๋ยว
มันจะมีต้นเดียวอยู่ครับ
มันจะมีต้นเดียวอยู่เดี๋ยวถ้ามีลูกแบ่งก็เจ้าของสวนน่าจะหามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปคลิปหน้าคลิปอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
อยากให้ใช่ครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็
อ่า
บอกมาได้เลยครับ
อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ